สวัสดีครับแฟนหมัดมวยก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยสดๆนะครับพร้อมทีเด็ดเน้นๆ2ตัวนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยวันลุมพินีนะครับนัดที่124นะครับ ประจำวันศุกร์ที่12กันยายนพ.ศ. 2568นะครับ เริ่มถ่ายทอดเวลา 19:30 น.เป็นต้นไปก็เหมือนเดิมครับก่อนจะไปรับฟังก็ฝากช่องมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการวิเคราะห์วิจารณ์สดทุกวันนะครับ หรือท่านไหนกำลังมองหามวยพักยกนะครับหรือที่ลุ้นกีฬาต่างๆนะครับผมขอแนะนำครับแอดไปที่ PJ168 นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ เพียงแค่ท่านสมัครไปท่านก็จะได้รับสิทธิ์เข้ากลุ่มฟังรายเสียงฟรีพร้อมรับข้อมูลมวยเด็ดทุกวันนะครับ แล้วแถมยังรับเสื้อสวยๆอีกหนึ่งตัวนะครับ มาเข้าสู่ทัศนวิจารณ์ศึกมวยวันลุมพินีกันเลยครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์เริ่มตั้งแต่คู่ที่6เป็นต้นไปนะครับ คู่ที่6ครับมวยไทยรุ่นฟลายเบทนะครับ อาราเวอร์ดี้ ลามาซานนะครับนักชกจากรัสเซีย ชั่งได้ 154.6 ส่วนเดินซนเด็กลูกเจ้าแม่ทายทองนะครับ ชั่งได้ 154.6 คู่นี้สดกับเก๋านะครับ ส่วนเจ้า อาเวอร์ดี้นี่เป็นเก๋านะครับมวยซ้ายออกได้หนักออกได้แดงนะครับโดยเฉพาะหมัดซ้ายนะครับส่วนเจ้าเดินซนเด็กได้รูปร่างนะครับได้สูงได้ยาวได้หนุ่มได้สดกว่านะครับจะต้านทานหมัดได้หรือไม่โดนหนักๆหัวจิตหัวใจจะเป็นยังไง คู่นี้ผมออกซอบไปที่อาราเวอร์ดี้นะครับนักชกจากรัสเซียนะครับจะเอาชนะคะแนนเดินซนเด็กลูกเจ้าแม่ทรายทองไปได้นะครับคู่ที่6คู่ที่7มวยไทยรุ่น112ปอนด์นะครับสี่พลังสอสละซีบชั่งได้ 111.8 พบกับ เด็ด สอมีโชคนะครับพิกัด 111.2 คู่นี้บูกับบุญนะครับยังไม่เคยมารายการวันทั้งสองนะครับคู่นี้ผมเปรียบเทียบไปแล้วนะครับผมออกซอบไปที่เล็ดสอโชคมีไซนะครับจะเอาชนะคะแนนสี่พลังสอสละซีบไปได้ครับดูว่าลูกหนักลูกแดงอยู่ที่เจ้าเด็ดนะครับ มาถึงคู่ที่8ครับมวยไทยรุ่น123ปอนด์ ก้องโพไซ ลาวล้านช้างนะครับชั่งได้ 121.8 พบกับเจ้าพญาครุฑเสือจันมวยไทยนะครับ พิกัดชั่งได้ 122 เท่าพิกัดนะครับเจ้าก้องโพไซเป็นมวยบูนะครับเดินเตะขาต่อยหมัดออกหมัดได้ดีนะครับต่อยได้หนักต่อยได้แดงส่วนเจ้าพญาครุฑ เป็นมวยหมัดเหมือนกันนะครับแต่ว่าวงในเนี่ยลูกศอกเนี่ยใช้ได้ดีนะครับ มีทีเด็ดทีขาดดีทั้งคู่นะครับเมื่อเปรียบเทียบไปแล้วคู่นี้ผมออกซอบไปที่ก้องโพไซ ลาวล้านช้างนะครับจะเอาชนะพญาครุฑ เสือจันมวยไทยไปได้นะครับ ดูว่าเตะซ้ายต่อยซ้ายออกได้แน่นออกได้คมกว่านะครับ มาถึงคู่ที่9ครับมวยไทยรุ่น113ปอนด์ ก้องบุรพาอเทพสุภานะครับชั่งได้ 112.6 พบกับยอดอุรอน BN มวยไทยนะครับ ชั่งได้ 112.2 ก้องบุรพาเป็นมวยเตะต่อยแรงนะครับอาวุธครบเครื่อง นอกได้มีนอกมีในนะครับส่วนเจ้ายอดอุรอนเป็นมวยบูเดินเตะขาต่อยหมัดนะครับฟอร์มหลังไม่ค่อยดีแพ้น็อกมาทั้งสองไฟ คู่นี้ผมออกซอบไปที่ก้องบุรพาอเทพสุภานะครับ ดูว่าความหลากหลายอาวุธมวยดีกว่านะครับจะเอาชนะคะแนนยอดอุรอน BF มวยไทยไปได้นะครับคู่ที่9มาถึงคู่ที่10นะครับมวยไทยรุ่นฟลายเบทนะครับ มวยไทยรุ่นอะตอมเวทนะครับ อาเล็กสิงห์มาวินนะครับช่างไล่115 ปอนด์นะครับพบกับเจ้าคิริว ซิดีเซตนะครับพิกัด 114.2 ปอนด์ นักชกจากแดนหมีขาวประเทศรัสเซียนะครับอเล็กมวยหมัดเท้าเข่าศอกมีทุกลูกนะครับอาวุธออกไล่คมออกไล่แม่นนะครับ ส่วนเจ้าคิริวก็สเต็ปไม่ธรรมดานะครับมวยสากลสมัครเล่นนะครับแชมป์แต่คู่นี้มองดูแล้วผมยังชอบไปที่อเล็กสิงห์มาวินนะครับดูว่ารูปร่างไล่สูงและยาวกว่านะครับทีต่อทีน่าจะโดนก่อนถึงกว่านะครับ จะเอาชนะคะแนนคิริสจากนักชกจากรัสเซียไปได้นะครับคู่ที่ 10 มาถึงคู่ที่ 11 นะครับรองคู่เอกมวยไทยรุ่นฟลายเวทนะครับ แมมมอสสอสละซีบช่างไล่130 134.2 นะครับพบกับ เอนุย ช่างไล่334.6 เจ้าแมมมอสเป็นมวยบูนะครับเดินอาวุธเตะต่อยแดงนะครับ ส่วนเจ้าเอนุยนักชกจากเมียนมาก็อึดทนนะครับรายนี้ดูว่ารูปร่าง ไล่หนานะครับส่วนเจ้าแมมมอสได้สูงไล่ลอย วันนี้มองดูแล้วเปรียบเทียบไปแล้วผมออกซอบไปที่เจ้าแมมมอสสอสละซีบนะครับดูว่าอาวุธมวยหลากหลายกว่าความเป็นมวยดีกว่านะครับ จะเอาชนะคะแนนเจ้าเอนุย นักชกจากเมียนมาไปได้ครับคู่ที่ 11 มาถึงคู่ที่ 12 นะครับคู่เอกนำรายการมวยไทยรุ่น 132 ปอนด์นะครับคู่เอกสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งนะครับพิกัด 132 ปอนด์ พบกับเตโซปอบุรีรัตน์นะครับช่างได้ 132 ปอนด์เหมือนกันนะครับ เจ้าสุริยันเล็กเป็นมวยอึดถึกทนนะครับ มีฮึบตลอด อาวุธออกได้หนักออกได้แรงนะครับวันนี้เสียเปรียบรูปร่างส่วนเจ้าเตโซเป็นมวย เตะต่อยนะครับ อาวุธครบเครื่องดูว่าไล่สูงได้ลอยนะครับวันนี้ คู่เอกวันนี้ผมยังชอบไปที่ลูกอึดลูกทนของเจ้าสุริยันเล็กนะครับพอเย็นยิ่งนะครับมวยตัวนี้ไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับมีลูกขึ้นตลอดเวลา จะเอาชนะคะแนนเตโซ ปอบุรีรักษ์ไปได้นะครับ คู่ที่ 12 มาถึงมวยรักมวยชอบ3ตัวเน้นๆวันนี้นะครับตัวที่1นะครับออกซอบไปที่อาเล็กสิงห์มาวินตัวที่2นะครับออกซอบไปที่แมมมอสสอสลาซีบนะครับ และตัวที่3ออกซอบไปที่สุริยันเล็กพอยินยิ่งนะครับมวยรักมวยชอบ3ตัวเน้นๆนะครับเอาไปกดเดทกดพักยกกันได้นะครับ เป็นไงบ้างครับมุมมองทัศนวิจารณ์มวยวันนี้ถ้าชอบการวิเคราะห์วิจารณ์แบบตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำด้วยนะครับหรือพิเศษท่านไหนอยากได้ทีเด็ดก่อนใครนะครับพร้อมวิเคราะห์วิจารณ์สดเพียงแค่ท่านกดเข้าร่วมที่ลิงก์ด้านล่าง ได้เลยครับหรือแอดไปที่ PJ168 นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับเราจะมีทีมงานส่งตรงให้ทุกวันวิเคราะห์วิจารณ์สดพร้อมมวยเด็ดนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำสืบลึกทุกมุมมวยนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ